เตือน 27 จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน 29 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 68 วันนี้ 29 ตุลาคม 2568 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.แจ้งเตือน 27 จังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้และกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมขังระดับน้ำเพิ่มขึ้นฉับพลันน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำและอ่างเก็บน้ำมีปริมาณน้ำมากกว่า80%เสี่ยงน้ำล้นส่งผลกระทบบริเวณท้ายน้ำในช่วงวันที่ 29 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน 68 ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช.มีประกาศฉบับที่ 27 2568 เรื่องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยระบุว่าจากการติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ โดยมีพื้นที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน 2568 แยกเป็น พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำเนื่องจากระบายน้ำไม่ทันในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตคลองเตยเขตดินแดงเขตบางกะปิเขตบางนาเขตประเวศเขตพระโขนงเขตลาดกระบังเขตวังทองหลางเขตสวนหลวงและเขตห้วยเขืองและจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการอำเภอบางบ่ออำเภอบางพลีและอำเภอบางเสาเทง พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าดินโคลนถล่มน้ำท่วมขัง ภาคเหนือ 6 จังหวัด ภาคเหนือ 6 จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยเต่าจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอขานุวรักษ์ศรีอำเภอคลองขลุงอำเภอคลองลานอำเภอโกสัมพีนครอำเภอปางศิลาทองและอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดตากอำเภอเมืองตากอำเภอพบพระอำเภอวังเจ้าอำเภอสามเงาและอำเภออุ้มผางจังหวัดนครสวรรค์อำเภอโกรกพระอำเภอแม่เปิลอำเภอแม่วงและอำเภอลาดยาวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าจังหวัดอุทัยธานีอำเภอทับทันอำเภอบ้านไร่อำเภอลานสักอำเภอสว่างอารมณ์และอำเภอห้วยคด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดนครราชสีมาอำเภอด่านขุนทดอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอสูงเนินและอำเภอเสิงสางจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาท ภาคกลาง 11 จังหวัด ภาคกลาง 11 จังหวัดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอบ่อพลอยอำเภอพนมทวนอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอสังขละบุรีอำเภอหนองปรือและอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดราชบุรีอำเภอปากท่อและอำเภอสวนผึ้งจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วอำเภอคลองหาดอำเภอตาพระยาอำเภอวังน้ำเย็นอำเภอวังสมบูรณ์อำเภอวัฒนานครและอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอท่าตะเกียบและอำเภอบางปะกงจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองชลบุรีอำเภอเกาะสีชังอำเภอบางละมุงอำเภอศรีราชาและอำเภอสัตหีบจังหวัดระยองอำเภอเมืองระยองและอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีทุกอำเภอจังหวัดตราดทุกอำเภอจังหวัดเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานและอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอบางสะพานและอำเภอหัวหิน ภาคใต้ 5 จังหวัด ภาคใต้ 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดระนอง อำเภอเมืองระนอง อำเภอกะเปอร์ และอำเภอละอุ่น จังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร อำเภอท่าแซะ อำเภอปะทิว และอำเภอสวี จังหวัดภูเก็ต ทุกอำเภอ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านนาสาร อำเภอชัยบุรี อำเภอบ้านนาเดิม และอำเภอเวียงสะ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอท่าศาลา และอำเภอทุ่งใหญ่ พื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็ก พื้นที่เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%ของความจุเก็บกักบริเวณจังหวัดเชียงใหม่กำแพงเพชรตากนครสวรรค์เพชรบูรณ์อุทัยธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดกาญจนบุรีราชบุรีระนองภูเก็ตสุราษฎร์ธานีและอ่างเก็บน้ำที่มีสถิติปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำมากกว่าความจุเก็บกักที่มีความเสี่ยงน้ำล้นอ่างส่งผลกระทบให้น้ำท่วมบริเวณด้านท้ายน้ำขณะที่พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งและท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาได้แก่คลองชุมพรแม่น้ำหลังสวนและแม่น้ำตาปี เตือน 27 จังหวัดรับมือกับปริมาณฝนที่ตกหนัก กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กปภ.โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.จึงได้ประสานแจ้งเตือน 27 จังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้และกรุงเทพมหานครและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เตรียมพร้อมรับมือกับปริมาณฝนที่ตกหนักบางพื้นที่ซึ่งอาจทำให้เกิดอุทกภัยได้โดยได้กำชับให้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนและสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมกำชับให้จัดทีม